บ้านหลังนี้ตั้งตระหง่านอยู่บนเนินเขาเล็กๆ ห่างไกลจากหมู่บ้านพอสมควร โครงสร้างไม้เก่าแก่ที่เคยทาสีขาวบัดนี้ลอกร่อน เผยให้เห็นเนื้อไม้สีซีดจางที่กร่อนไปตามกาลเวลา หน้าต่างบานเกล็ดเก่าๆ ดูเหมือนดวงตาที่จ้องมองมาอย่างว่างเปล่าทุกครั้งที่เราขับรถผ่านไปมา ความเงียบสงัดของที่นี่ไม่ได้มีเพียงแค่ความสงบ แต่ยังแฝงไว้ด้วยความรู้สึกที่หนักอึ้ง บางสิ่งบางอย่างที่จับต้องไม่ได้ แต่กลับสัมผัสได้ด้วยใจมาตั้งแต่แรกที่เราเหยียบย่างเข้ามาที่นี่ ฉัน พรีญา และนิรันดร์สามี ตัดสินใจเช่าบ้านหลังนี้ด้วยราคาที่ถูกกว่าตลาดมากนัก ด้วยเหตุผลที่ว่ามันห่างไกลความเจริญ และเจ้าของเก่าไม่ต้องการเก็บไว้ เพราะไม่มีใครดูแลอีกแล้ว เราอยากเริ่มต้นชีวิตใหม่ในที่ที่เงียบสงบ ห่างไกลความวุ่นวายในเมืองหลวง เพื่อเลี้ยงดูน้องลิลลี่ ลูกสาววัยเพียง 3 เดือนของเราให้เติบโตในสภาพแวดล้อมที่บริสุทธิ์ การตัดสินใจย้ายมาที่นี่เป็นเหมือนความหวังที่ริบหรี่หลังจากการต้องเผชิญกับหนี้สินรุมเร้า และความเครียดจากการทำงานหนักของนิรันดร์ มันคือการเดิมพันครั้งสำคัญของครอบครัวเล็กๆ ของเราในที่ซึ่งไม่มีใครรู้จัก ในคืนแรกที่เราย้ายเข้ามา บรรยากาศภายในบ้านเย็นยะเยือกจนขนลุก แม้จะเป็นช่วงฤดูร้อนของไทย นิรันดร์พยายามจุดเตาผิงเก่าๆที่อยู่ในห้องนั่งเล่น แต่เปลวไฟก็ไม่สามารถขับไล่ความหนาวเย็นที่กัดกินไปถึงกระดูกได้ ลิลลี่นอนหลับในเปลที่จัดเตรียมไว้ข้างเตียงของเรา เธอหลับปุ๋ยไปตั้งแต่หัวค่ำผิดปกติจากทุกวันที่มักจะตื่นขึ้นมาร้องไห้กลางดึก ฉันเดินสำรวจรอบๆห้องเพื่อตรวจดูความเรียบร้อย ผ้าห่มผืนหนาถูกคลุมให้ลิลลี่อย่างดี แต่ในใจกลับมีความรู้สึกแปลกๆ เหมือนมีใครอีกคนอยู่ในห้องกับเรา ความรู้สึกนั้นแนบแน่นจนฉันต้องหันมองไปรอบๆ อย่างไม่มีเหตุผล ไม่มีอะไรนอกจากเงาตะคุ่มของเฟอร์นิเจอร์เก่าๆ ที่เคลื่อนไหวตามแสงไฟริบหรี่จากตะเกียงน้ำมัน ที่เรานำมาใช้แทนไฟฟ้าที่ยังไม่ได้เดินสายเรียบร้อยดี ทว่าความรู้สึกไม่สบายใจนั้นยังคงเกาะกลุ่ม ฉันนอนไม่หลับในคืนนั้น สายตาจับจ้องไปที่ลิลลี่ตลอดเวลา กลัวว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นกับลูกสาวตัวน้อยของเรา วันถัดๆมาสิ่งแปลกประหลาดเริ่มปรากฏให้เห็นชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ เสียงเพลงกล่อมเด็กแผ่วเบาที่ไม่รู้มาจากไหน มันลอยมาตามลมราวกับถูกขับขานโดยใครบางคนที่ไม่ปรากฏกาย เสียงนั้นหวานเศร้าและเต็มไปด้วยความโหยหา ฉันได้ยินมันในตอนบ่ายขณะที่ลิลลี่หลับอยู่ในห้อง และฉันกำลังทำอาหารอยู่ในครัว ตอนแรกฉันคิดว่ามันอาจจะเป็นเสียงจากวิทยุของเพื่อนบ้าน แต่บ้านเราอยู่ห่างไกลจากบ้านอื่นๆ เป็นกิโลเมตร ไม่น่ามีใครเปิดวิทยุได้ยินมาถึงที่นี่ นิรันดร์ที่กำลังยุ่งอยู่กับจัดข้าวของปฏิเสธว่าไม่ได้ยินอะไร เขาบอกว่าฉันคงเหนื่อยเกินไปและคิดมากไปเอง ฉันพยายามไม่ใส่ใจ แต่ความรู้สึกประหลาดนั้นกลับยิ่งทวีคูณ ลิลลี่เองก็มีพฤติกรรมแปลกๆ เธอชอบจ้องมองไปที่มุมห้องว่างเปล่ามุมหนึ่งของห้องนั่งเล่น และบางครั้งเธอก็ยิ้ม บางครั้งก็หัวเราะคิกคัก ราวกับกำลังเล่นกับใครสักคนที่ไม่ใช่ฉันหรือนิรันดร์ ใบหน้าเล็กๆของเธอเต็มไปด้วยความสุข แต่รอยยิ้มนั้นกลับทำให้ฉันรู้สึกขนลุกเย็นวาบไปทั้งตัว วันหนึ่ง ขณะที่ฉันกำลังพยายามหาที่เก็บของในห้องใต้บันได ฉันพบกับกล่องไม้เก่าๆกล่องหนึ่ง ข้างในมีเสื้อผ้าเด็กอ่อนสีขาวซีดจางที่ถูกพับเก็บไว้อย่างเป็นระเบียบ และมีตุ๊กตาไม้แกะสลักรูปเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆ สวมชุดกระโปรงลายดอกไม้ ที่คอของตุ๊กตามีเชือกเส้นเล็กๆ ผูกติดอยู่ ปลายเชือกมีจี้รูปหัวใจทำจากหินสีขาว ฉันสัมผัสเสื้อผ้าเหล่านั้น มันเย็นเฉียบราวกับถูกแช่แข็งมานานแสนนาน กลิ่นอับชื้นผสมกับกลิ่นดอกไม้ป่าแห้งๆ ลอยขึ้นมาเตะจมูก ฉันรู้สึกเหมือนมีกระแสไฟฟ้าอ่อนๆ แล่นผ่านปลายนิ้วมือเมื่อสัมผัสตุ๊กตาไม้ ราวกับว่าตุ๊กตานั้นยังมีชีวิตและกำลังส่งผ่านความรู้สึกบางอย่างมาให้ ฉันหยิบตุ๊กตาตัวนั้นขึ้นมาดูใกล้ๆ ดวงตาของตุ๊กตาเป็นลูกปัดสีดำสนิทที่จ้องมองมาอย่างว่างเปล่า ฉันรู้สึกผูกพันกับมันอย่างประหลาดจนเก็บมันไว้บนโต๊ะข้างเปลของลิลลี่ หลังจากนั้นเหตุการณ์แปลกๆก็ยิ่งถี่ขึ้นและชัดเจนขึ้น เก้าอี้โยกไม้เก่าๆที่อยู่ในห้องนอนลิลลี่เริ่มโยกเองในยามค่ำคืน เสียงเอียดอาร์ตของไม้ยามโยกไปมาดังจากในห้องเมื่อลิลลี่หลับไปแล้ว ฉันรีบวิ่งเข้าไปดูทุกครั้ง แต่ก็ไม่พบอะไร เก้าอี้ยังคงโยกอยู่ช้าๆ ราวกับเพิ่งมีใครลุกจากไป ตุ๊กตาไม้ที่ฉันเก็บมาให้ลิลลี่มักจะเปลี่ยนที่วางอยู่เสมอ บางครั้งมันก็ไปอยู่บนพื้น บางครั้งก็ไปอยู่บนเตียง บางครั้งก็อยู่ใกล้กับลิลลี่จนฉันต้องหยิบมันออกไป เมื่อลิลลี่ตื่นขึ้น เธอจะคว้ามือเล็กๆของเธอไปในอากาศ ราวกับพยายามคว้าใครบางคนไว้ ฉันเริ่มรู้สึกหวาดกลัว แต่ก็ไม่กล้าพูดกับนิรันดร์มากนัก เพราะเขามักจะหัวเราะใส่และบอกว่าฉันคงนอนไม่พอจนประสาทหลอนไปเอง แต่ลึกๆในใจ ฉันรู้ว่าสิ่งที่ฉันเห็นและได้ยินนั้นเป็นเรื่องจริง คืนหนึ่ง ฉันฝันถึงผู้หญิงคนหนึ่ง เธอสวมชุดไทยโบราณสีขาวซีด ผมยาวสยาย ใบหน้าของเธอเต็มไปด้วยความเศร้า ดวงตาของเธอแดงก่ำจากการร้องไห้ เธออุ้มเด็กน้อยคนหนึ่งไว้แน่อก เด็กน้อยตัวเล็กผอมซูบและเงียบสนิท ราวกับไม่มีชีวิต ผู้หญิงคนนั้นเดินวนเวียนอยู่ในบ้านหลังนี้ น้ำเสียงของเธอแหบพร่าและเต็มไปด้วยความเจ็บปวด เธอกำลังร้องเรียกหาใครบางคน ในความฝันนั้น ฉันได้ยินชื่อบุญซ้ำไปซ้ำมา และได้ยินเสียงเธอร่ำไห้ ราวกับจะขาดใจตายไปเสียตรงนั้น ความฝันนั้นสมจริง จนฉันสะดุ้งตื่นขึ้นมากลางดึก เหงื่อกาฬไหลท่วมตัว หัวใจเต้นระรัว ฉันหันไปมองลิลลี่ที่นอนหลับอยู่ข้างๆเปลของเธอ เปลของเธอว่างเปล่า แต่ตุ๊กตาไม้แกะสลักตัวนั้นกลับนอนอยู่ข้างลิลลี่ เหมือนมีใครเอามาวางไว้ให้ ฉันรู้สึกเย็นยะเยือกไปทั้งตัว ความหวาดกลัวเริ่มกัดกินจิตใจฉันมากขึ้นเรื่อยๆ ฉันเริ่มมีอาการนอนไม่หลับอย่างหนัก ผิวพรรณซีดเซียว ร่างกายผอมลงอย่างเห็นได้ชัด นิรันดร์เริ่มสังเกตเห็นถึงความผิดปกติของฉัน เขาพยายามชวนฉันไปพบหมอ แต่ฉันปฏิเสธ เพราะฉันรู้ว่าสิ่งที่ฉันเจอไม่ใช่เรื่องที่หมอจะรักษาได้ ฉันตัดสินใจเล่าเรื่องทั้งหมดให้นิรันดร์ฟังอย่างละเอียดที่สุดเท่าที่จะทำได้ ตั้งแต่เสียงเพลงกล่อมเด็ก เก้าอี้โยก ไปจนถึงความฝันและตุ๊กตาที่เปลี่ยนที่เอง นิรันดร์ยังคงพยายามหาเหตุผลทางวิทยาศาสตร์มาหักล้าง เขากล่าวว่าบ้านเก่าๆก็มีเสียงแปลกๆได้เป็นเรื่องปกติ ลมพัดแรงๆอาจจะทำให้เก้าอี้โยกเองได้ และฉันอาจจะแค่หลอนไปเองเพราะความเหนื่อยล้าจากการเลี้ยงลูก แต่เมื่อเขาเห็นว่าฉันเริ่มร้องไห้ด้วยความหวาดกลัว เขาจึงยอมฟังและเริ่มคิดตามอย่างจริงจังมากขึ้น เขาเริ่มสังเกตสิ่งต่างๆรอบตัวมากขึ้น แม้จะยังไม่เชื่อทั้งหมด แต่ก็ไม่ได้ปฏิเสธทุกอย่างเหมือนเมื่อก่อน วันหนึ่ง ขณะที่นิรันดร์ออกไปทำงานในเมือง ฉันตัดสินใจออกไปสอบถามชาวบ้านละแวกใกล้เคียงเกี่ยวกับประวัติของบ้านหลังนี้ ฉันเดินไปตามทางลูกรังที่เต็มไปด้วยฝุ่นแดงๆ จนกระทั่งถึงบ้านหลังหนึ่งที่ดูเก่าแก่ที่สุดในละแวกนั้น ฉันเจอหญิงชราคนหนึ่งนั่งสานกระจาดอยู่ใต้ถุนบ้าน ใบหน้าของเธอยับย่นไปตามกาลเวลา ดวงตาของเธอฉายแววรู้ทันอะไรบางอย่าง ตั้งแต่ฉันยังไม่ทันเอ่ยปากทักทาย เธอคือป้าสมใจ ผู้เฒ่าผู้แก่ที่อาศัยอยู่ในหมู่บ้านมาตั้งแต่เกิด ฉันเล่าเรื่องราวแปลกๆที่เกิดขึ้นในบ้านให้ป้าสมใจฟัง ป้าสมใจเงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนจะถอนหายใจยาวๆ แล้วเริ่มเล่าเรื่องราวในอดีตให้ฉันฟัง ป้าสมใจเล่าว่า บ้านหลังนี้เคยเป็นของหญิงสาวคนหนึ่งชื่อมาลี มาลีเป็นสาวงามประจำหมู่บ้าน แต่งงานกับชายหนุ่มจากต่างถิ่นคนหนึ่ง ชื่อนายชาย ซึ่งมีฐานะร่ำรวยและมีหน้ามีตาในสังคม นายชายมาซื้อที่ดินและสร้างบ้านหลังนี้เพื่ออยู่กินกับมาลีที่นี่ พวกเขามีลูกสาวด้วยกันหนึ่งคนชื่อบุญ มาลีรักบุญมาก เธอเป็นแม่ที่ดีและภรรยาที่ซื่อสัตย์ แต่ความสุขของเธอก็อยู่ได้ไม่นาน นายชายเริ่มตีตัวออกห่างจากมาลี เขามีผู้หญิงคนใหม่ในเมืองหลวง ทอดทิ้งมาลีและลูกให้เผชิญชะตากรรมตามลำพัง นายชายไม่ได้ส่งเสียเลี้ยงดูพวกเธออีกเลย มาลีต้องลำบากตรากตรำหาเลี้ยงบุญตามลำพัง ด้วยความที่บ้านอยู่ห่างไกลจากหมู่บ้าน การเข้าถึงอาหารและยารักษาโรคเป็นเรื่องยากเย็นแสนเข็ญ มาลีถูกคนในหมู่บ้านตราหน้าว่าเป็นผู้หญิงใจง่ายที่ถูกผู้ชายทิ้ง เธอถูกรังเกียจและไม่มีใครยื่นมือเข้ามาช่วย มาลีต้องทนทุกข์ทรมานอย่างแสนสาหัส ด้วยความอับอายและสิ้นหวัง ความรักที่มีต่อนายชายแปลเปลี่ยนเป็นความแค้นที่ฝังลึกอยู่ในจิตใจ
บุญลูกสาวของมาลีป่วยหนักด้วยโรคไข้ป่า มาลีไม่มีเงินพอที่จะพาบุญไปหาหมอ เธอพยายามรักษาลูกด้วยสมุนไพรและวิธีการต่างๆ เท่าที่จะทำได้ แต่ก็ไม่เป็นผล บุญเสียชีวิตลงในอ้อมกอดของมาลี มาลีร้องไห้จนน้ำตาเป็นสายเลือด ร่างกายของบุญเย็นชืดลงในอ้อมแขนของเธอ มาลีขุดหลุมฝังศพลูกน้อยไว้ใต้ต้นมะม่วงหลังบ้านด้วยมือของเธอเองเพียงลำพัง หลังจากบุญเสียชีวิต มาลีก็ล้มป่วยด้วยความตรอมใจและเสียใจ เธอเสียชีวิตหลังจากนั้นไม่นาน ด้วยความที่เธอถูกชาวบ้านรังเกียจ ไม่มีใครกล้าเข้าไปยุ่งกับศพของเธอ และไม่มีใครกล้าเข้าไปในบ้านหลังนั้นอีกเลย จนกระทั่งศพของมาลีถูกพบในสภาพที่น่าเวทนา โดยชาวบ้านที่กล้าพอจะเข้าไปดู หลังจากไม่มีใครเห็นเธอหลายวัน ศพของเธอถูกพบในห้องนอน ในมือยังกำตุ๊กตาไม้แกะสลักตัวน้อยไว้แน่น ป้าสมใจบอกว่า ตุ๊กตาตัวนั้นคือตุ๊กตาที่มาลีแกะสลักเองกับมือ เพื่อปลอบโยนบุญในยามที่เธอต้องทนทุกข์กับความโดดเดี่ยวและความเจ็บปวด คำพูดของป้าสมใจทำให้ฉันรู้สึกเย็นวาบไปทั้งตัว ภาพตุ๊กตาไม้ที่ลิลลี่เล่นอยู่ ปรากฏขึ้นมาในหัวทันที ป้าสมใจเล่าต่อว่า หลังจากนั้นไม่นาน นายชายก็แต่งงานใหม่กับหญิงสาวอีกคน และใช้ชีวิตอย่างสุขสบายในเมืองหลวง เขาไม่เคยกลับมาที่นี่อีกเลย
ความแค้นและความเจ็บปวดของมาลีจึงยังคงวนเวียนอยู่ในบ้านหลังนั้น ไม่ได้ไปผุดไปเกิด เธอรอคอยที่จะได้พบกับนายชาย เพื่อทวงถามความยุติธรรม และระบายความแค้นที่ฝังลึกอยู่ในใจของเธอ มาลีเป็นแม่ลูกอ่อนที่ต้องสูญเสียลูกไปและถูกทอดทิ้งอย่างเจ็บปวด เธอจึงไม่สามารถละทิ้งภาระและลูกของเธอได้ และไม่ต้องการที่จะปล่อยวางความเจ็บปวดที่รับ ป้าสมใจบอกว่ามาลีไม่เคยทำร้ายใครที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับความแค้นของเธอ แต่เธอก็ไม่เคยปล่อยให้ใครอยู่อย่างสงบสุขในบ้านหลังนั้นได้นานนัก โดยเฉพาะอย่างยิ่งหากคนเหล่านั้นมีความสุขอย่างที่เธอไม่เคยมี ฉันกลับมาที่บ้านด้วยหัวใจที่หนักอึ้ง เรื่องราวของมาลีและบุญยังคงวนเวียนอยู่ในหัวฉัน ฉันรู้สึกเจ็บปวดแทนมาลี ความรู้สึกของแม่ที่ต้องสูญเสียลูกรักไปอย่างโดดเดี่ยวและถูกทอดทิ้ง มันช่างน่าเวทนาเหลือเกิน ฉันมองลิลลี่ที่กำลังหลับปุ๋ยอยู่ในเปลข้างๆ ฉันกอดลูกสาวแน่นราวกับกลัวว่าจะเสียเธอไป ความรู้สึกผูกพันกับมาลีเริ่มก่อตัวขึ้นในใจฉัน ในฐานะแม่คนหนึ่ง ฉันเข้าใจความรู้สึกของมาลีเป็นอย่างดี ความแค้นของเธอมันไม่ได้เกิดจากความชั่วร้าย แต่เกิดจากความรักที่บริสุทธิ์ของแม่คนหนึ่งที่ถูกทำลายลงอย่างย่อยยับ ในคืนนั้นเอง เหตุการณ์ที่น่าขนลุกที่สุดก็เกิดขึ้น มันเป็นคืนที่เงียบสงัดกว่าปกติ ไม่มีแม้แต่เสียงจิ้งหรีดเรไร
ฉันนอนไม่หลับมาหลายคืนแล้ว ในห้องมีเพียงแสงจันทร์ที่ลอดผ่านหน้าต่างเข้ามาสลัวสลัว ทันใดนั้น ฉันก็ได้ยินเสียงร้องไห้แผ่วเบามาจากในห้องนอนของลิลลี่ เสียงนั้นไม่ใช่เสียงร้องของลิลลี่ แต่เป็นเสียงร้องที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวดและความโหยหาของผู้หญิงคนหนึ่ง ฉันลุกขึ้นจากเตียงอย่างช้าๆ หัวใจเต้นระรัวราวกับจะหลุดออกมาจากอก ฉันหันไปปลุกนิรันดร์แต่เขากลับหลับสนิทราวกับถูกมนต์สะกด ฉันเดินไปที่ประตูห้องนอนของลิลลี่อย่างกล้ากล้ากลัวกลัว เมื่อเปิดประตูออกไป ภาพที่เห็นทำให้ฉันถึงกับเข่าอ่อน ในห้องนอนของลิลลี่มีร่างของหญิงสาวคนหนึ่งยืนอยู่ข้างเปลของลิลลี่ เธอสวมชุดไทยโบราณสีขาวซีกเหมือนกับในความฝันของฉัน ผมยาวสยายปิดบังใบหน้า ดวงตาของเธอดำมืดและไร้แวว ร่างกายของเธอโปร่งแสงราวกับควันจางๆ แต่ฉันสัมผัสได้ถึงความหนาวเย็นที่แผ่กระจายออกมาจากร่างของเธอ เธอเอื้อมมือที่ซีดขาวราวกับกระดูก ออกมาหวังจะสัมผัสลิลลี่ที่นอนหลับอยู่ ฉันกรีดร้องออกมาด้วยความตกใจ และรีบวิ่งเข้าไปกอดลิลลี่ไว้แน่น ปกป้องลูกสาวของฉันจากสิ่งที่อยู่ตรงหน้า หญิงสาวคนนั้นหันมามองฉัน ดวงตาของเธอเต็มไปด้วยความเศร้าโศกและเสียใจอย่างสุดซึ้ง มันไม่ใช่ดวงตาที่เต็มไปด้วยความแค้นอย่างที่ฉันเคยคิด เธอไม่ได้ต้องการที่จะทำร้ายลิลลี่ แต่เธอกำลังโหยหาความรักและความอบอุ่นของลูก เธอต้องการที่จะกอดลูกของเธออีกครั้งหนึ่ง ในวินาทีนั้น ฉันสัมผัสได้ถึงความรู้สึกของมาลี ความเจ็บปวดจากการสูญเสียลูก การถูกทอดทิ้ง ความโดดเดี่ยว มันท่วมท้นเข้ามาในจิตใจฉันอย่างรุนแรง ฉันเห็นภาพของมาลีที่อุ้มลูกสาวตัวน้อยของเธอไว้แน่อก มาลีที่พยายามหาเลี้ยงลูกเพียงลำพัง มาลีที่เฝ้ามองบุญจากไปในอ้อมอกของเธอ และมาลีที่ต้องตายอย่างโดดเดี่ยวในบ้านหลังนี้ ความรู้สึกเหล่านั้นเป็นเหมือนของเหลวเหนียวหนืดที่ไหลซึมเข้ามาในตัวฉัน มันบีบเค้นหัวใจฉันจนแทบแตกสลาย ฉันไม่ได้รู้สึกกลัวอีกต่อไปแล้ว แต่กลับรู้สึกสงสารมาลีอย่างสุดซึ้ง ฉันกอดลิลลี่ไว้แน่นกว่าเดิม และพูดกับมาลีด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือว่า ฉันเข้าใจความรู้สึกของคุณมาลี ฉันเข้าใจทุกอย่างในฐานะแม่คนหนึ่ง เมื่อฉันพูดจบ ร่างโปร่งแสงของมาลีก็เริ่มสั่นไหว แสงสีขาวจางๆ เปล่งประกายออกมาจากร่างของเธอ ใบหน้าของเธอค่อยๆ ปรากฏให้เห็นชัดเจนขึ้น เธอสวยงามและสง่างาม แต่ดวงตาของเธอยังคงเต็มไปด้วยความเศร้า มาลีค่อยๆยิ้มอย่างอ่อนโยน เธอโบกมือเล็กน้อยให้ฉันและลิลลี่ ราวกับเป็นการบอกลา จากนั้นร่างของเธอก็เริ่มจางหายไปช้าๆ กลายเป็นเพียงกลุ่มควันสีขาวบางเบาที่ลอยขึ้นไปบนเพดาน ก่อนจะหายลับไปในความมืดมิดของยามค่ำคืน ทิ้งไว้เพียงความเงียบสงัดและความหนาวเย็นที่กัดกินไปถึงกระดูก ฉันทรุดตัวลงกับพื้น กอดลิลลี่ไว้แน่น น้ำตาไหลอาบแก้มด้วยความโล่งใจและสงสารมาลีจับใจ ในเช้าวันรุ่งขึ้น ฉันเล่าเรื่องทั้งหมดให้นิรันดร์ฟัง เขาตื่นขึ้นมาด้วยอาการงัวเงียและไม่เชื่อในสิ่งที่ฉันพูด จนกระทั่งเขาเห็นร่องรอยน้ำตาบนใบหน้าของฉัน และความเหนื่อยล้าที่ปรากฏชัดบนดวงตาของฉัน เขาเริ่มเชื่อในสิ่งที่ฉันเล่า นิรันดร์และฉันตัดสินใจที่จะทำบุญบ้านและอุทิศส่วนกุศลให้กับมาลีและบุญ เราเดินทางไปหานายชาย สามีผู้ทอดทิ้งมาลี ซึ่งตอนนี้เป็นชายชราที่ดูมั่งคั่งและมีเกียรติในสังคม เราเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้นายชายฟัง ใบหน้าของเขาซีดเผือดลงทันทีเมื่อได้ยินชื่อมาลีและบุญ เขาพยายามปฏิเสธในตอนแรก แต่เมื่อฉันเล่ารายละเอียดต่างๆที่ป้าสมใจเล่าให้ฟัง
เขาก็เริ่มตัวสั่นและยอมรับในที่สุดว่าเรื่องราวทั้งหมดเป็นความจริง นายชายทรุดตัวลงกับพื้นร้องไห้ออกมาอย่างไม่อาย เขาสำนึกผิดในการกระทำของเขาที่ทอดทิ้งมาลีและบุญ เขากล่าวว่าตลอดหลายปีที่ผ่านมา เขาไม่เคยมีคืนไหนที่หลับได้สนิทเลย ภาพของมาลีและบุญยังคงหลอกหลอนเขาอยู่เสมอ เขาไม่เคยมีความสุขอย่างแท้จริงเลย แม้แต่วันเดียว นิรันดร์และฉันแนะนำให้นายชายทำบุญ เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้มาลีและบุญ เพื่อเป็นการไถ่บาปในสิ่งที่เขาเคยทำลงไป หลังจากทำบุญให้มาลีและบุญ บ้านหลังนั้นก็กลับมาสงบสุขอีกครั้งหนึ่ง ความหนาวเย็นที่เคยกัดกินภายในบ้านจางหายไป เสียงเพลงกล่อมเด็กที่เคยได้ยินก็เงียบงันลงไป เก้าอี้โยกไม่โยกเองอีกต่อไปแล้ว ตุ๊กตาไม้แกะสลักตัวนั้นยังคงอยู่บนโต๊ะข้างเปลของลิลลี่ แต่มันไม่เปลี่ยนที่เองอีกแล้ว ลิลลี่เองก็กลับมาเป็นเด็กปกติ เธอไม่จ้องมองไปที่มุมห้องว่างเปล่าอีกต่อไปแล้ว แต่บางครั้งฉันก็เห็นเธอยิ้มให้มุมห้องนั้นอย่างอ่อนโยน ราวกับว่าเธอกำลังทักทายกับใครบางคนที่มองไม่เห็น ฉันรู้สึกว่ามาลีได้ไปสู่สุคติแล้ว เธอได้พบกับลูกสาวของเธออีกครั้ง และความแค้นในใจของเธอก็ได้จางหายไปพร้อมกับการให้อภัย เราตัดสินใจที่จะอยู่ที่บ้านหลังนี้ต่อไป เพราะฉันรู้สึกผูกพันกับมันไปแล้ว บ้านหลังนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่บ้านเก่าๆที่เต็มไปด้วยเรื่องราวอันน่าเศร้าอีกต่อไปแล้ว แต่เป็นบ้านที่เต็มไปด้วยความรัก ความเข้าใจ และการให้อภัย ฉันเรียนรู้ว่าความรักของแม่นั้นยิ่งใหญ่และบริสุทธิ์เพียงใด และความแค้นนั้นสามารถกัดกินจิตใจของคนเราได้มากแค่ไหน
ฉันจะเล่าเรื่องราวของมาลีและบุญให้ลิลลี่ฟังเมื่อเธอโตขึ้น เพื่อให้เธอได้เรียนรู้ถึงความรัก ความเมตตาและการให้อภัย และเพื่อให้เธอได้รู้ว่าบ้านหลังนี้เคยเป็นที่พักพิงของแม่ลูกคู่หนึ่ง ที่ต้องเผชิญกับความเจ็บปวดอย่างแสนสาหัส แต่ในที่สุดพวกเขาก็ได้พบกับความสงบสุข ความรู้สึกของมาลีอาจจะจางหายไปจากบ้านหลังนี้แล้ว แต่เรื่องราวของเธอยังคงอยู่ในใจฉันเสมอ มันเป็นบทเรียนอันล้ำค่าที่ทำให้ฉันเข้าใจถึงความหมายของชีวิต ความรักและความตายได้อย่างลึกซึ้ง ทุกครั้งที่ฉันมองลิลลี่ ฉันจะระลึกถึงมาลีเสมอ ผู้หญิงที่สอนให้ฉันรู้ว่า ความรักที่บริสุทธิ์ของแม่นั้น สามารถเอาชนะความแค้นและความเจ็บปวดทุกอย่างได้ บ้านหลังนี้จึงกลายเป็นมากกว่าที่อยู่อาศัย แต่มันเป็นอนุสรณ์แห่งความรักและความเสียสละของแม่คนหนึ่ง ที่ยังคงอยู่ในความทรงจำของฉันตลอดไป แม้ว่ามาลีและบุญจะจากไปแล้ว แต่ความรักของแม่นั้นยังคงวนเวียนอยู่รอบๆตัวเราเสมอ เป็นความรักที่ไร้กาลเวลาและอยู่เหนือทุกสิ่ง ไม่ว่ากี่ภพกี่ชาติ ความรักของแม่ก็ยังคงเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในจักรวาลนี้เสมอ และฉันก็จะรักลิลลี่ ปกป้องเธอ และสอนเธอให้เป็นคนดี เหมือนที่มาลีคงอยากให้บุญเป็นเช่นนั้น หากเธอยังมีชีวิตอยู่ และฉันจะไม่ยอมให้ใครหน้าไหนมาทำร้ายลูกสาวของฉัน อย่างที่มาลีถูกกระทำเป็นอันขาด ชีวิตในบ้านหลังนี้ดำเนินต่อไปอย่างปกติสุข แต่ความทรงจำของมาลีและบทเรียนที่เธอทิ้งไว้ยังคงเป็นส่วนหนึ่งของฉัน มันทำให้ฉันเป็นแม่ที่ดีขึ้น เป็นภรรยาที่ดีขึ้น และเป็นมนุษย์ที่ดีขึ้น ความเงียบสงบที่โอบล้อมบ้านหลังนี้ในยามค่ำคืน ไม่ใช่ความเงียบที่น่ากลัวอีกต่อไปแล้ว แต่เป็นความสงบที่เต็มไปด้วยความอบอุ่นและสันติสุข ราวกับว่าวิญญาณของมาลีและบุญได้จากไปอย่างสงบและมีความสุขแล้วจริงๆ